เพลงไงเพลง
หรือแต่ชอบเป็นของเงินเป็นแค่หนูทดลอง แต่มันความทองถ้ามันสังรอ ยิ่งกว่าทางรถไฟ ถ้ามันสะใจ ปลาไหลชุบน้ำมันดู
ที่นั่นหลับละจันช่วยเด่นดูแลจันไปนั่นช่วยได้ละงามตาที่ครั้งชนะนั้นโบราณว่าเฮฮาก็เวลาเย็นๆ เป่ากลุยประเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นและกระเมนลายควายเห็นดาวเคียงเดือนบางประกงจอยจ้าจอยผีมาคอยน้องจอยจอยว่ายจอยอย่ามาคอยจอย พี่ ได้ใต้โฮม ได้ฮะ จอยอะรู้รู้สิ ไม่เราเพลงไงไรแต่ร้อง เพลงร้องเพลงแต่กูกว้างโทกเพลงแต่แรก เพลงทุรพลนั้นมีความหมาย ร้องเป็นไม้แต่ร้องได้ทุรพลตัวเดียวกูให้รางวัล
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็ถ้าแก่ใจ ทราบถึงช่วงในอกเรา โบราณท่านว่า
นั่นแหละ
มันด่าจังสารงูเห่า
มามามาเตฟ้า ไอ้ไรวะ ไอ้ไรหรือที่กันแต่เกลือนเนาะ ไม้จันจอบนี่เพลงนี้ มันแต่งดีนี่ลูก ความไม้มันแข็งนั่น คนแต่งก็ก้าวใจแต่ง เห็นไหมตอนจบมันแต่นำใจเต้นช่วยพวกเดียวไม่พอนั่น พอนี่เมียกับโจ้แต่มาบวชนี่อ้าวไม่ เรียบร้อย ทีนี้พระวัดไร่ขิงขึ้นมาจริงแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ มาทำไมป่านนี้ครับ
เสียงดังตุ่มๆนึกว่าฉันข้าว ก็เลยตื่นมาทั้งหลับ
อ๋อเหรอ
อ่า
ท่านองค์ไหนนี่ครับท่านจันยาไหมครับ ท่านบัญชาไหมครับ
เออไม่ใช่แล้ว สวัสดีนะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพ ดีใจเห็นหนังตะลุงมาแสดงที่นี่ก็ไม่เคยเห็น ก็แปลกดีเหมือนกันเมื่อค่ำนึกว่าหนังชาย มาถามมันก็ฉายตอนไหนก็เห็นมันหลายจอเหลือเกิน อ๋อนี่หนังลุงอ่ะ
ครับหนังลุง
คืนเท่าไหร่อ่ะ
ก็แล้วแต่ใกล้ๆ
อ๋อถ้าไกลนี่ถูก
ใครก็ยิ่งแพงสิครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันเปลืองน้ำมัน
อ๋อไม่ได้เดินมาเลย
อ้าว ถ้าใครจะเดินหาบไม้ไม่ต้อง
อ๋อมารถเหรอ
ครับ
โอ้นั่นจออะไรจอแทรกเตอร์
โปรเจคเตอร์ครับ
เออ
ไม่พารถดันมาด้วยเหรอครับ
อ๋อเก่งนะหนังตะลุง ไม่เคยเห็นนะเคยเห็นแต่จอเล็ก
เคยดูไหมครับหนังตะลุง
ๆไม่เคย
ไม่เคย
อืม วันก่อนไปนครทีนึงไปซื้อไอ้ตัวหนังที่เป็นหนังควาย เอามาตั้งไว้มดขึ้น
นี่
อ่า
โอ้
นี่พูดกี่คนอ่ะ
พูดคนเดียวครับ
พูดคนเดียวบ้านะ
อ้าว แล้วบ้าทำไม
คนพูดคนเดียวไม่เต็มเต็งอ่ะ ฉันไม่เคยพูดคนเดียวสักคนเลย
อาจารย์บวชนานนะ
บวชนานด้วย
อืมดีใจมาเจออาจารย์
อยู่สุพรรณเมื่อก่อน
อยู่ไหนนะ
อยู่สุพรรณ รู้จักไหมสุพรรณ
ที่เขาใส่ในดินปืน
เออเออน่าจะใช่อ่ะ
อยู่ไหนครับสุพรรณ
สองพี่น้อง
ไม่มีคนคบเลยนะครับ อยู่กันสองพี่น้อง
เออ พระวันตุติ
อ๋อ ทำไม
เอวังไม่รู้จะพูดอะไร อยู่อำเภอช่องพี่น้อง
อำเภอช่องพี่น้อง
อ่าเคยไปไหม
ไม่เคยครับ
เออเดี๋ยวจะรับไป
อยู่วัดไร่ขิงนานแล้ว
อยู่นานแล้วคิดว่า เนี่ยปีหน้าเดือนเมษายนนี่ที่วัดไร่ขิงมีงานว่าจะติดต่อหนังในบัตรแสดง จะคืนได้ไหม
ได้ครับมีงานอะไรครับ
พอช่วงเมษาที่ วัดไร่ขิงของเรานี่จัดงานสิบคืนพอดีจะมีการฝัง ลูกละมุด
ที่เบสผมอยู่หน้าตีควายผลิต ตามใจเมียมันจะจำได้ยกเต่าเลย โลกที่เบ็ดคนพระเจ้าขา ที่ทำไมไม่ป้องกันนะเจ้านายใช่พองกับอ้าว ก้องเมียเต่านั่นแกใช่พองลูกหลับ ก็ป้องกันได้เป็นป้องกันปลื้มไม่จับมอมพออะไรจริง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ กินยาคุมร่วมตุ้งยางอนามัยตุ้งอนามัยก็ผมใจไม่โจ ก็ผมเคยปั่นกระเทศไม่ใจเคยปืนเมือง ตุ้งอนามัยใจไม่โจถ้าใจโจมั่งก็ต้องตุ้งโรงพยาบาล ซอยไล่ห้องว่าอนามัย ถ้าสวมถุงไม่ได้ก็ฝังเข็มสิจ๊ะตอกเสาเข็มห้าม ตอกลงไปเรื่องในไต เป็นปัญหาเพ่กับลูกที่แบดคนเตือนว่า เออเวลาเรียกมากินข้าวปลอมๆผมต้องประกาศพรกฉุกเฉิน ต้องสั่งโซ่โจ้มัน ซอยวิ่งมาแรงว่าโบจุ่มนุ่มแล้ว วันนั้นได้พักมึงมาทราบยาน ไว้แกงเลี้ยงให้ลูกกินด้วยความจนพอดีได้ปลาทูตน ใส่ได้มาตนผมจริงออกจากปากแมว แมวกับปลาตู้ผมจริงไอ้แมวก็ยิกเอียวลบผมก็ไม่ให้ ทีนี้แมวเอียวผมไม่ให้ทีนี้แมวมันโกรธที่คบผมผมกราบลงที่แมว ผมว่าเอ็นดูแมวเออผมลำบากอยากจนลูกที่เพชรคนไม่มีอะไรกินข้าวไม่ได้ทำอะไรลูกกิน พอผมรำพันไม่นานแมวรำปลือ แมวยกลูกตัวน้องผมขึ้นไปโอมแล้วจูบอยู่เปียบเปียบเปียบ แมวไรโอมเล็กแม่ผมยังเจอแต่แมวเออ ไอ้รวยไร พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ว่าเวทนาจนว่า ทีนี้พอแกงเสร็จแล้วไอ้ลูกตั้งที่แปดคนนั้นมันก็ตั้งปรารถนากินปลาทูตอนนั้นดังไป ไอ้ตัวน้องว่าเราเกิดร่างผวนพอรักเราเราต้องเอาไอ้ตัวพี่ว่ากูไม่ได้ไอ้ตัวพี่ว่าเราเกิดก่อนเราต้องได้ปลาทู ไอ้ตัวกลางนุ่งก็ยองไอ้ตัวพี่ก็ยองไอ้ตัวน้องทุดตองมันแต่จ้ำพี่ว่าว่าโบ ตำเปลือจ้างกี่หมูเกลือตัวไม่ผักแดกกันตั้งที่เป็นคน เป็นปัญหาครับ
นุ้ยร้องได้มั้งหรือเปล่าล่ะครับเพลงของสายันเนี่ย
อ๋อพี่เป้าผมชอบ ผมได้หลายสไตล์มาริวันน่าได้สายันได้ผมฟังเพลงทุกแนว
อ๋อเหรอ
เออ
ร้องได้หลายแนว
ได้หลายแนวได้เป๊ะ
ขอเพลงของอาจารย์ไข่มาริวันนาแต่ว่าให้สายันร้องอ้าว
ให้คุณจะร้องได้ไหมเนี่ย
ลองดูสิเอาเพลงของมาริวันนาแต่ให้สายันร้อง
เชิญฮะฟังจากพี่เป้าเพลงของอาจารย์ไข่
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจรคิดถึงนางฟ้า อรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยังไก่จ้า พอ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  อย่าไปปนกันสิ
มันมั่วนี่
โอ้ได้จริงได้เอาขอเพลงของสายันมั่งให้อาจารย์ไข่ร้องอ้าว
มันรีวันหน้าร้องสายัน
เออสักเพลงสักเพลง
ฟังครับ ประตูห้องเช่า มีรองเท้า สองคู่เคียงกัน
อีทิ่มตา
คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอ พี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้ แปลกใจ อะไรกันนี่ หน้าห้องน้องนี้หัวใจปลื้อโช
พอพอพอ
พี่นุ้ยนี่เก่งๆหลายเรื่องนะ
ทีนี้เราเดินทางกันลุยอาจจะเวลากันใช่ไหม
ครับ
การเดินทางในครั้งนี้มึงต้องทำเป็นการนี้แนบเนียนเข้าใจไหมนุ่นเลย
ครับเด็บเรียนอยู่แล้วไม่ต้องไปร่วม
มึงจำไว้เรียกกูว่าเด็ดพอกูอยากมึงว่าเด็ดลูกไอ้เต็ง
ครับ
แล้วตึงนกเขาแต่มึงให้กูต่อได้ได้อะ
เดี๋ยวกับผมเลี้ยงอันปีอีกก่อน ว่างนี้ให้กิน อยู่ทุกวันแล้วตัวมกันดีนี่
จนชอบจริงนกเขา
พอจอบเลยกูนกเขา ไหวกว้างเจียงกันมัน
ไปเอาบ้านผมอะไรอย่างตัวหนึ่งกันร้อย
นกเขา
ใกล้กว้าง กั้นร้อยเปลือไม่กั้นร้อยคุยแกทีวีเป็นเครื่องเครื่อง กั้นออกมัดนี่ปรีดแบบนั้น ร้อยเจ้าเมืองเราแกติดดินคนไหนไอ้ หันหลังคนก็ว่าเจ้าเมืองเราแกเล่นเยอะ เล่งมึงเล่งกูป่าจ้านี่มึงอย่าลืมนะว่าเป็นป่าจ้าพอคุณรามกับแก เป็นป่าจ้ารักของบ้านเราไม่ใช่ป่าจ้ายาก แต่ว่าแกเป็นคนที่งั้นจะพูดเลยกว้างกระดังเป็นตะกี้แต่ว่าแกเป็นคนใจดี ใจดีที่สุดใจลูกน้องอีกินไรเอาไรแกดูแลหมด แต่มาเทียกับเมียตัน เมียแกไม่จมก็เป็น